ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ชูเสือละครับซัมเมอร์ 2022 ชูเสือละครับทางการฟอเรสต์คว้าเฮนเนสซี่แย่งมือหนึ่งเฮนเดอร์สัน เดินหน้าเสริมทัพอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับฟอเรสต์ดึงเวนเฮนเนสซี่โกจอมเก่ามาเสริมทัพโดยต้องแย่งมือหนึ่งกับดีนเฮนเดอร์สันที่คงได้เป็นมือหนึ่งหลังจากยืมตัวมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมน้องใหม่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประกาศยืนยันการคว้าตัวเวนเฮนเนสซี่ผู้รักษาประตูประสบการณ์สูงดีกรีทีมชาติเวลส์มาจากเบอร์ลี่แบบไม่มีค่าตัวอย่างเป็นทางการนะครับโดยเฮนเนสซี่สัญญากับเจ้าป่าเป็นเวลา 2 ปีหรือว่าจะถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2024 และจะเข้ามาแย่งตำแหน่งมือหนึ่งกับดีนเฮนเดอร์สันผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษที่ยืมมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากไบรท์ซัมบ้ามือหนึ่งคนเก่าย้ายไปอยู่กับลองส์แล้วนะครับในด่านไป 35 ปีลงเฝ้าเสาในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไป 183 นัดหลังเคยอยู่กับทั้งวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สคริสตัลพาเลสเบิร์นลีย์รวมทั้งติดทีมชาติเวลส์ไปถึง 104 นัดตั้งแต่ปี 2007 นะครับทั้งนี้เฮนเนสซี่เป็นนักเตะใหม่รายที่ 8 ของ Nottingham Forest ในช่วงซัมเมอร์นี้ ชูซะแล้วครับโอซิลเซนซบบาซักเซฮีทางการแล้ว เมซุตโอซิลกองกลางชาวเมืองเบียร์กลายเป็นขุนพลใหม่ของอิสตันบูลบาซักเซฮีอย่างเป็นทางการนะครับหลังจากลงน้ำหมึก 1 ปีและมีออปชั่นต่อสัญญาเพิ่มอีก 1 ปีล่ะครับโอซิลซึ่งเคยโด่งดังสุดขีดสมัยค้าแข้งกับเรอัลมาดริดและก็อาร์เซนอลย้ายจากเฟเนบาเช่ทีมร่วมลีกตุรกีแบบไม่มีค่าตัวหลังจากทั้งสองฝ่ายตกลงแยกทางกันด้วยความยินยอมพร้อมใจล่ะครับและในที่สุดกองกลางวัย 33 ปีก็จรดปากกากับต้นสังกัดใหม่ของเขาอย่างเป็นทางการโดยซีซั่นที่ผ่านมาบาซักเซฮีจบอันดับ 4 ของลีกเติร์กขณะที่เฟเนบาเช่ซึ่งโอซิลยกเลิกสัญญาเมื่อวันพุธที่ผ่านมาคว้ารองแชมป์ลีกนะครับทางนี้โอซิลซึ่งยังเหลือสัญญากับเฟเนบาเช่อีก 2 ปีไม่ได้ลงสนามนับตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับหลังจากมีปัญหาขัดแย้งกับอิสมาอิลคาเทลกุนซือขัดตาทัพในระหว่างนั้นจนทำให้สตาร์ดอยช์ได้ลงเล่นเพียง 37 นัดในเวลา 1 ปีครึ่งที่รับใช้สโมสรล่ะครับ ชูซะละครับทางการบาซ่าเปิดตัวราฟินญาเสริมทัพรายที่ 3 บาซ่าเปิดตัวราฟินญาเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ยังถิ่นคัมนูเรียบร้อยเซ็นสัญญาถึงปี 2027 และเป็นแข้งใหม่รายที่ 3 ของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่จากศึกลาลิก้าสเปนประกาศยืนยันการคว้าตัวราฟินญาปีกทีมชาติบราซิลอย่างเป็นทางการแล้วนะครับหลังซื้อมาจากลีดส์ยูไนเต็ดทีมในศึกพรีเมียร์ลีกราฟินญากล่าวในงานเปิดตัวพร้อมกับโจลาปอต้าประธานสโมสรว่า นี่เป็นความฝันของผมตั้งแต่เด็กที่กลายเป็นความจริงรวมทั้งครอบครัวของผมด้วยเช่นกันผมจะทุ่มเทให้กับทีมอย่างสุดความสามารถของตัวผม โดยค่าตัวของราฟินญาอยู่ที่ 58 ล้านยูโรหรือประมาณ 2,117 ล้านบาทบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 9 ล้านยูโรหรือประมาณ 328.5 ล้านบาทและสัญญากับบาร์เซโลนาเป็นเวลา 5 ปีหรือว่าจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2027 นะครับก่อนหน้านี้ลีดส์เคยตกลงขายราฟินญาให้กับเชลซีแล้วแต่ดาวเตะซัมบ้าต้องการย้ายไปเล่นให้กับบาร์ซ่ามากกว่าจนถึงขั้นสั่งให้เอเจนต์ยุติการเจรจากับสิงห์บลูส์เพื่อเป้าหมายไปค้าแข้งที่ถิ่นคัมป์นูแห่งเดียวเท่านั้นนะครับทั้งนี้ราฟินญานับเป็นนักเตะใหม่รายที่ 3 ของบาร์เซโลนาในช่วงซัมเมอร์นี้ต่อจากฟรองก์เกสซิเย่กองกลางทีมชาติไอวอรี่โคสต์และก็อันเดรสคริสเตนเซนประกันหลังทีมชาติเดนมาร์กละครับ หากคอบอลทุกท่านชอบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ